ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และที่กำลังจะสอบราชการด้วยนะครับ ขอทุกท่าน ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ ในการสอบในการใช้ชีวิตนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นะครับ ก็คือจะเข้าจะพาไปดูกันนะครับ เริ่มแรกก็คือ อิทธิบาทสี่นะครับ ก็คือธรรมที่ทำให้งาน สำเร็จธรรมะสำหรับการของงานนะครับ มีสี่ประการก็คือฉันทะก็คือความพอใจในสิ่งที่มีอยู่นะครับ วิริยะก็คือความเพียร จิตตะคือการตั้งใจในสิ่งที่ทำอยู่นะครับ สี่วิมังสาคือความไตร่ตรอง หาเหตุผลนะครับ ว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมัน มันใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ในสิ่งที่ทำไป งานเนี่ยมันโอเคไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือหลักในการครองงานนะครับ อิทธิบาทสี่นะครับ ต่อมาก็เป็น สังคหวัตถุสี่นะครับ หลักการอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับ ก็คือทานคือการให้นะ ปิยวาจาก็คือพูดจาไพเราะนะฮะ อัตถจริยาก็คือทำตนให้เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างนี้นะครับ สมานัตตานะครับ การวางตนให้พอดีในหน้าที่ของตนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นหลักฆราวาสสี่ฆราวาสธรรมนะฮะ ย่อๆก็คือฆราวาสสี่นั่นเองนั่นเอง ก็คือคนเป็นคนมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยก็คือต้องมีสัจจะนะฮะ คือความซื่อสัตย์ในตนนะครับ ธรรมะคือการฝึกตน สามคือขันติคือความอดทน สี่คือจาคะคือความเสียสละนั่นเองนะครับ ต่อมาหลักอธิษฐานสี่นะครับ ก็คือธรรมที่ หมั่นทำอันเป็นฐานที่มั่นคงของบุคคลนะฮะ ธรรมที่ควรใช้เป็นที่ประดิษฐานตน เพื่อให้สามารถยึดเอาผลสำเร็จสูงสุดอันเป็นที่หมายไว้ได้ โดยไม่เกิดความสำคัญตนผิด และไม่เกิดสิ่งมัวหมองหมักหมมทับถมตนบางทีแปลว่าธรรมที่ควรตั้งใจ เอาง่ายก็คือ เป็นแบบ นะตามนี้เลย ปัญญาสัจจะจาคะอุปสมะนะฮะ ปัญญาก็คือแบบ ความรู้ชัดนะฮะ อย่างรู้ในเหตุผลนะฮะ คือทำอะไรต้องต้องใช้สมองนะประมาณนั้นนะครับ สัจจะก็คือ ดำรงในความจริงที่รู้ชัดด้วยปัญญา แต่เริ่มแต่จริงวาจาจนถึงปรมัตถสัจจะ โอ้โห งง งงตายเลยนะฮะ สัจจะคือคุณรักษาคำพูด ประมาณนั้นนะ จาคะก็คือความสละ คือความสละอันเคยชินข้อที่เคยยึดถือไว้และสิ่งทั้งหลายนะครับ อันผิดพลาดนะครับ ความจริงเสียได้เริ่มแต่อาละอะไรอมิตรจนถึงสละกิเลส ก็คือเหมือน ก็ง่ายๆคือความเสียสละนะฮะ จาคะ ต่อมาอุปสมะก็คือความสงบก็คือระงับโทษ ขัดข้องมัวหมองวุ่นวายอันเป็นจากกิเลสทั้งหลายนะทำให้จิตใจสงบก็คือความสงบนั่นแหละครับแปลง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นออกสอบนะไออธิษฐานธรรมสี่อะไรเนี่ยคือเขาปฏิบัติคือเขาบอกให้เราปฏิบัติธรรมเนี่ยแบบเนี้ย นับต่อมาก็เป็นอคติสี่นะครับก็คือความยุติธรรมเว้นจากความลำเอียงนะครับอันนี้คือใครที่เป็น หัวหน้าก็ดีลูกน้องก็ดี นะฮะคือมันใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็คือฉันทาคติคือความลำเอียงเพราะความรัก ความชอบพอกันนะฮะ ต้องมีความเป็นกลางประมาณนั้นนะฮะโทสาคติคือความลำเอียงความพยายามพยาบาทนะฮะความโกรธเกลียดชังกันนะครับโมหคติคือลำเอียงเพราะความหลงความเขลาความสำคัญผิด พยาคติคือลำเอียงพยา เพราะความกลัวภัยจะมาสู่ตนเองนะฮะอันนี้ ความเกรงกลัวอิทธิพลต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ ท่านที่รับชมอยู่เนี่ยเออสามารถไปปรับใช้ได้นะไอ อคติสี่เนี่ยคือถ้าเราลดละเลิกพวกนี้ได้ก็ ชีวิตก็จะเบาขึ้นนะครับ ต่อไปก็ ไปดูนะฮะศัพท์อันนี้ชอบออกบ่อยนะ เนี่ยสัพปุริสธรรม นะครับ ก็คือธรรมของสัตบุรุษนะครับหรือธรรมของคนดีคนดีเขาทำกันนะฮะเจ็ดประการได้แก่นะครับ ธรรมัญญตานะครับ คือความเป็นรู้จัก เป็นผู้รู้จักเหตุนะฮะอัตถยตาคือความเป็นรู้จักผล นะครับอัตตัญญตาคือความเป็นรู้จักตน มัตตัญญตาคือความรู้จักประมาณตนนะครับการัญญตาคือความรู้จักเวลาปริ สัญญตาคือความรู้จักชุมชนนะครับ รู้จักชุมชนนะฮะไอ้นักพัฒน์นี่ก็ก็เกี่ยวนะครับ ปุคลัญญตาคือความรู้จักบุคคลนะครับสัพพุริสธรรมเจ็ดนั่นเองนะครับต่อมาก็เป็นไอ้ พละห้านะ ศรัทธาคือความเชื่อวิริยะคือความเพียรสติความระลึกได้สมาธิความตั้งมั่นปัญญาคือความรับรู้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นเหตุแห่งความเสื่อมก็คืออบายมุขนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยอบายมุขสี่แล้วกันอันนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกถึง นะครับเหตุที่ทำให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อ๋อเกี่ยวอะไรวะเนี่ยขออภัยนะ ก๊อปรูปมาผิดนะ <laughs> ก็อบายมุขก็คือเหตุแห่งความเสื่อมนั่นเองนะครับก็คือเป็นนักเลงผู้หญิงนะฮะ นะไอ้ที่ออกข่าวนะ กินเหล้านักเลงสุรานักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนะฮะต่อมาอบายมุขหกครับ ทางความเสื่อมมีหกทางคือ ติดเหล้านะฮะเที่ยวกลางคืน ติดเที่ยวเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านการทำงานวาสั้นนะ นะครับต่อมาก็เป็นทศพิธราชธรรมนะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่หลักคนทำงานราชการต้องรู้นะครับ หลักทศพิธราชธรรมที่ นะรเก้าได้ มอบไว้ให้นะครับ ก็คือคุณธรรมประจำตนของผู้ปกครองบ้านเมืองนะครับ ให้มีความเป็นไปโดยธรรมนะครับ และยัง ประโยชน์สุขให้เกิดแก่ประชาชนนะครับ ทานครับคือการ ให้เสียสละนะครับ การให้น้ำใจแก่ผู้อื่น ศีลคือกายวาจาใจนะครับ ความประพฤติที่ดีงามนั่นแหละ บริจาคก็คือบริจาค ความก็คือบริจาคของอะไรเงี้ย เมื่อชาวบ้านเขาเดือดร้อนตัวเองมีเงินก็บริจาคนะครับ ความซื่อตรงนะครับ ความอ่อนโยน ความเพียร ความไม่โกรธ ความไม่เบียดเบียนใคร ความอดทน ความเที่ยงธรรม นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ มรรคมีองค์แปดนะครับ ที่เขาชอบ แซวกันนะ เอ อาร์ แล้วก็มรรคมีองค์แปดลอยมาอะไรเงี้ย ก็มาดูกันนะ ในเนื้อเนื้อหาจริงๆก็คือนะครับ สัมมาทิฏฐินั่นก็คือ ความเข้าใจถูกต้องนะครับ มีเหตุผลกับสิ่งที่ถูกต้องนะครับ สัมมาสังกัปปะคือความใฝ่ใจถูกต้อง มองหาแต่ความถูกต้องทำดีนะครับ สัมมาวาจาคือการพูดจาถูกต้องนะครับ ไม่ปดไม่เพ้อเจ้อนั่นเองนะครับ ไม่หยาบคายนะครับ เขาถึงบอกถึงชอบโพสต์กันว่านะฮะ ให้ระวังสัมมาวาจาด้วยนะครับ ประมาณนั้น อันที่สี่ก็มือ สัมมากัมมัตตะกัมมันตะครับ คือการกระทำถูกต้องไม่ทำสิ่งทุจริตนะฮะ ห้าสัมมาอาชีวะคืออันนี้นะฮะ ในการทำงานนะครับ การดำรงชีพ นะครับ ข้อสอบเคยออกนะฮะ มักอะไรเกี่ยวกับการทำงานอะไรเงี้ย สัมมาอาชีพ อาสัมมาอาชีวะนั่นคือนะครับ ต่อมาสัมมาวายามะก็คือ ความภาคเพียรถูกต้องขยันไม่เอาเปรียบนั่นเอง ต่อมาเจ็ดครับ ก็เป็น สัมมาสติคือการระลึกประจำใจถูกต้อง ตัวเองต้องมีสตินั่นเองครับ สัมมาสมาธิคือการนั่งสมาธิสร้างสมาธิให้ตนเองนั่นเองนะครับ นะครับ ต่อมาก็มาดูนะฮะ เบญจศีล เบญจธรรมนะครับ เบญจศีลก็คือ ปกติหรือกริยา ที่เว้นตาม ข้อห้ามห้าข้อนะครับ เบญจธรรมคือความประพฤติที่ดีงาม ที่ส่งผลให้ศีลผ่องใส ขึ้นมีห้าข้อ อานิสงส์มีความสุขได้โภคทรัพย์และเจริญก้าวหน้าตราบถึงพระนิพพานนะครับ ต่อมา พูดง่ายๆนะครับ ก็คือหลักไอ้ เบญจศีลเนี่ยคือห้ามทำ เบญจธรรมคือให้ทำ โอเคนะครับ เบญจธรรมคือทำ ศีลคือห้าม ก็คือปาณาติปาตา ก็คือการเมตตากรุณานะครับ อนินทา อทินนาทานานะครับ สัมมานะครับ ก็คือสัมมาอาชีวะ ข้อหนึ่งนะครับ ต่อมา การเมาท์มอยนะฮะ การมีสุมิจฉาจารานะครับ กามสังวร ไม่ใช่อนิกาเมก็คือการไม่ประพฤติผิดในกามข้อสามขออภัยนะครับก็คือเขาบอกให้มึงรักเดียวใจเดียวอย่าเจ้าชู้ประมาณนั้นนะครับ มุสาวาทานะครับคือไม่ ไม่พูดปดนั่นเองก็คือการรักษาสัจจะนั่นเองสุราเมริยมัชฌปมาทัฏฐานานะครับคือ ถ้าคุณแดกเหล้านะครับคุณสติปัญญาคุณก็จะแบงแล้วก็จะเมาจะแห้งนะฮะก็สมองก็สั่งงานไม่ได้ประมาณนั้น ก็คือ หลักเบญจธรรมก็คือเนี่ยตามศีลห้าข้อนี้นะครับ สิ่งที่ห้ามทำนะครับ พอเราทำพอเราไม่ เราไม่ทำได้เราก็จะเกิดเบญจธรรมคิดง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นคนเมตตานะครับเป็นคนที่ ยังไง ไม่นินทาประมาณนั้น กาม ก็เราก็จะรักเดียวใจเดียวเราก็จะเป็นคนคำพูด แล้วเราก็จะสติปัญญาดีประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับไอ อะไรนะ หลักอปริหายธรรมนะครับเจ็ดธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งความไม่เสื่อมคือ อันนี้คือ มันจะพูดแนวเกี่ยวกับประชุมนะไอ้ด้านซ้ายเนี่ย ก็คือหมั่นประชุม เลิกประชุมพร้อมกัน นะฮะยอมรับมติประชุมเพื่อแก้ปัญหานะครับ ธรรมที่ใช้ในการประชุมเนี่ยคือหลักอปริยหายธรรมเจ็ด คืออันนี้เลยนะครับสมาชิกยอมรับและเคารพผู้อาวุโสสมาชิกให้การสงเคราะห์แก่ผู้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับ สมาชิกส่งเสริมรักษาวัฒนธรรมเป็นงามเจ็ดทนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งเจ็ดประการนี้คือนวัตกรรมในการปฏิบัติงานในชุมชนของเรานะครับก็คือเนี่ย ไอ้อปริยธรรมเจ็ดเนี่ยเราใช้ในการประชุมเป็นหลักนะครับ นะฮะเราใช้ในชุมชนของเราโดยกำหนดหลักเพื่อความอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและ เป็นธรรมมากที่สุดนะครับ ประมาณนั้นไม่ได้ใช้ในชุมชนนะในองค์กรเขาก็ใช้นะครับ เข้ามาเป็นหลักพรหมวิหารสี่นะครับเป็นแนว ธรรมปฏิบัติการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับในการทำงานเนี่ยข้าราชการนะครับก็จำเป็นต้องมี พรหมวิหารสี่นะฮะอันนี้ก็จำเป็นต้องมีไอ้จัดหลักจัดประชุม พรหมวิหารสี่เนี่ยก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันก็จะวนเวียนเป็นวัฏฏะสังสารแบบนี้นะครับ ถ้าเราเมตตาต่อคนอื่นคนอื่นเขาก็กรุณาต่อเรา กรุณาต่อเรานะพอกรุณาปุ๊บเราสอบได้เขาก็ยินดีกับเราอุเบกขาคือวางใจว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องลาจาก ตรงนี้ตรงนี้นะครับเพื่อไป หาสิ่งที่ดีกว่าอะไรนี้คือไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นนั่นเองนะครับนี่คือหลักพรหมวิหารสี่ ต่อมานะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับไตรสิกขาคือศีล สมาธิปัญญานะครับที่พวกส่วนใหญ่พวกติวเตอร์ก็จะจะจะแนวนี้ก็หลักอิทธิบาทสี่แล้วก็หลักไตรสิกขานี่คือเป็นสิ่งที่ ที่ให้เรานะครับตระหนักถึง นะครับกายวาจาใจสมาธินะครับ ก็อธิบายนะครับศีลคือเป็นกายคือการรักษา สุขภาพร่างกายรักษาคำพูดรักษาความคิดนะจิตใจก็คือต้องมีสมาธิพอสมควรในการเรียนรู้อะไร บางอย่างนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาง่ายๆนะปัญญา นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ต้องอาศัยปัญญานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ ไม่สามารถที่จะแบบ อ่าเหมือนไปทำข้อสอบได้อะไรประมาณนี้ แต่ก่อนจะเกิดปัญญาเนี่ยเราต้องมีทั้งศีลแล้วก็จิตใจนะครับ ประมาณนั้นนี่คือหลักของไตรสิกขา ต่อมาก็พอเราทำงานแล้วเนี่ย เราก็เอาไปปรับใช้ได้ อาจจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรเงี้ยต้อง ยึดหลักนะครับอุอุอากะสะนะครับ หัวใจเศรษฐีก็คือ ทิฏฐธรรมิกตะ กัตถะนะครับสี่คือประโยชน์ที่เห็นได้นะครับในปัจจุบัน หัวใจเศรษฐีนะครับก็คือ อุฏฐานสัมปทาคือความขยันหมั่นเพียรอย่างแรกเราต้องมีนะครับต้องขยันนะนอนเฉยๆ ไม่ไม่รวยแน่นอนนะครับ สองอารักขสัมปทาการรักษาทรัพย์คือเพื่อเมื่อมีทรัพย์แล้วเนี่ยอย่าเอาไปจำนำอย่าเอาไป ใช้มั่วซั่วต้องรักของประมาณนั้น สามกัลยาณมิตรตาฮะความเป็นผู้มีเพื่อนที่ดีก็คือ เขาเรียกอะไรมีเครือข่ายมี โซเชียลนะความเป็นผู้มีเพื่อนที่ดีคือคน เพื่อนที่ดีเนี่ยเขาก็จะ สามารถเป็นเครือข่ายให้เราได้เป็นหูเป็นตา หรือช่วยเราทำธุรกิจอะไรอย่างนี้นะฮะอธิบายหัวใจเศรษฐีไปเลยนะครับ สี่ก็คือ สมชีวิตานะครับการเลี้ยงชีวิตพอเหมาะพอดีก็คือ พอเหมาะพอดีก็คือแบบคล้ายๆพอเพียงอ่ะคนเราแม่งต้องรู้จักคำว่าพอเพียงนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าใครจะรวยขนาดไหนเนี่ย ถ้าไม่รู้จักว่าพอนี้ สุดท้ายคุณก็จะกลับมาที่เดิม คือคำว่าไม่มีนั่นเอง นะฮะต้องรู้จักพอนะครับ ต่อมานะฮะ สารณียธรรมหก ก็คือธรรมที่เป็นเหตุให้ระลึกถึงนั่นเองนะครับ เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมนะครับท่องแบบนี้เนี่ย สาธารณโภคีศีลสามัญญตานะครับ ทิฏฐิสามัญญตานะครับกายกรรมทำดีด้วยเมตตาคือการทำดีด้วย สภาพร่างกายเรา สรีระร่างกายว่างั้นแหละวจีคือการพูดดี มโนกรรมคือคิดห้ามไปคิดร้ายกับใครนะฮะอย่ามโนอะไรแบบนี้นะฮะต้องคิดดีนะครับ สาธารณีโภคีคือการแบ่งปันให้สาสาธารณะนะครับศีลสมัญญาตาคือการเป็นคนมีระเบียบวินัยดีนะครับ ต่อมา ทิฏฐิสมัญญาตาคือมีความคิดเห็นที่ดีนั่นเองนะครับต่อมาโลกธรรมแปดนะครับ ง่ายๆนะโลกธรรมแปดคือ เป็นสิ่งที่วงการข้าราชการต้องต้องต้องเจอทุกคนก็ว่าได้นะครับได้ลาภก็ต้องเสื่อมลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ ได้สุขก็ต้องสักวันหนึ่งก็ต้องมีทุกข์นินทาก็ต้องมีสรรเสริญมันเป็นธรรมดานะครับ ทำผิดแค่ครั้งเดียวนะฮะจำจนวันตายฮะทำดีเป็นร้อยครั้งจำแทบไม่ได้เลยก็มีนะฮะ <laughs> ต่อไปนะครับ ก็หมดแล้วล่ะหลักธรรมอันนี้ก็จะเป็น พระราชนิพนธ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่หก ได้ ให้ไว้นะครับ หลักราชการสิบประการนะครับเมื่อทุกท่านไปเป็นข้าราชการแล้วนะครับก็โปรดจำ สิบการนี้ไว้ ก็ดีนะครับเพราะว่า เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ท่านจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับอาจจะเสียกำลังใจบ้าง นะขอให้จำหลักราชการอันนี้ไปนะครับ ความสามารถนะครับนะฮะ ก็คือทำการทำงานให้เป็นผลสำเร็จได้ดียิ่งกว่าผู้ที่มีโอกาสเท่าๆกันแน่นอนครับเมื่อเรามีโอกาสนะครับ เราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับความเพียรคือต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งนั้นนะครับ ไหวพริบก็คือเมื่อท่านเจอปัญหาท่านอย่าหัวเสียท่านแบบ ต้องแก้ปัญหาได้ นะครับ รู้จักสังเกตและปฏิบัติตามควร โดยไม่ต้องมีใครเตือนใช่ต้องมีไหวพริบ นะครับ ความรู้เท่าถึงการนะครับรู้จักปฏิบัติกิจการให้เหมาะ ด้วยการทั้งปวงรู้เท่าถึงการคือต้องรู้นะครับว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำนะครับ แล้วก็ห้าก็คือซื่อตรงต่อหน้าที่ก็คือ เขาให้นะให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำมันนั้นนะครับ ห้ามปฏิเสธเลยนะครับความซื่อตรงต่อคนทั่วไปคือต้องประพฤติปฏิบัติเนี่ยประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันคือไม่มี วี ไอ พี คือ ใครมาก่อนมาหลังเนี่ยต้องตามคิวประมาณนั้น ความรู้จักนิสัยคนก็ต้องรู้จักว่า เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับจะได้วางตัวถูกว่าคนนี้ลักษณะใจคอเป็นอย่างไรนะครับ อีโก้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย แปดนะครับความรู้จักผ่อนผันคือ ผ่อนได้บ้างตามสมควรแก่เหตุคือบางทีเวลาเราตรวจงานแบบเนี้ยเพื่อนๆ ก็มันผิดนิดหน่อยๆก็ต้องหย่อนลงบ้างทั้งๆที่เราก็รู้นะว่าตรงนั้นมันผิดแต่เราก็ต้อง ปล่อยผ่านไปนะครับเพื่อ ได้ไปทำงานอื่นประมาณนั้นนะครับเก้าความมีหลักฐานคือมีบ้านมีเรือน มีครอบครัวที่มั่นคงนะฮะและอย่าไปเจ้าชู้นะครับถ้ามีหลักฐานแล้วผมก็ ไม่ไม่นะผมก็ไม่เจ้าชู้ละ เพราะว่าไม่อยากอยู่คนเดียวตอนแก่นะครับ <laughs> สิบ ความจงรักภักดีนะครับความยอมสละตนเพื่อประโยชน์แห่งชาติ นี่นะครับสปิริตข้อสุดท้ายนี่คือ ต้องยอมสละตนเพื่อ ส่วนรวมนะครับ นี่ก็จบแล้วนะครับ ก็ ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้นะครับ ก็ฝากกด ติดตาม ผมไว้ด้วย กดไลค์ก็ดี นะครับ ท่านที่ดูจบเนี่ย ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ผมก็เป็นแอดมินนะฮะเพจนักพัฒนาชุมชนก็ เข้าไปได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะครับ ไปติวข้อสอบกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ